สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่นาดี้มาร์เก็ตนะครับ เป็นตลาดเปิดใหม่ของสมุทรสาครนะครับ แถวแถวแมคโครนะครับ นี่นะ เป็นตลาดเปิดใหม่นะครับ ที่จอดรถกว้างขวางมากนะ นี่ผมให้ดู ที่จอดรถกว้างขวางมากนะครับเนี่ย ห้องน้ำก็นี่นะครับ ไม่รู้เก็บเงินหรือเปล่า น่าจะเก็บเงินนะ เนี่ยใหญ่มากนะครับ ตรงนี้เป็นจุดจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ข้ามถนนระวังรถด้วยนะครับ ข้ามถนนระวังรถด้วยนะครับ
นี่โอ้โห ใหญ่โตมากนะนี่ นี่ให้ดูบรรยากาศ ที่จอดรถเยอะมากอะ่ะ เนี่ย เนี่ยบรรยากาศ ไปเข้าไปเลย ผมไม่รู้เขาเปิดมากี่วัน น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ยังไม่เปิดตัวเต็มที่นะ เห็นว่าเขาเปิดกุมภา นี่ผมมาถ่ายวันที่ยี่สิบเก้ามกรานะครับ ไก่ทอดหาดใหญ่ คนเริ่มเดินเยอะแล้วนะ อันนี้ลอตเตอรี่เขามีห้องเป็นล็อกๆด้วยนะเนี่ย ด้านในเนี่ย เขามีห้องเป็นล็อกๆด้วย โอ้ยาวไปยันนู่นเลย เนี่ย ของกินเยอะมาก พ่อค้าแม่ค้าที่อยากมาขายก็มาได้นะ เนี่ย โอ้โห วันนี้เป็นวันตรุษจีนพอดีนะครับ วันที่ยี่สิบเก้ามกรา น่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิด นี่มีหมูทอดเนี่ย ของกินเยอะมาก แล้วดูเราซื้ออะไรกลับไปกินดิ กุ้งเผาก็มี โอ้โห นี่ ตอนนี้ใกล้ๆหกโมงนะครับ คนเริ่มทยอยมาแล้วนะ ทุเรียนก็มี เห็นไหม นี่ไข่ชะอมน้ำพริก ผักสดก็มี ผักต้ม เค้ก โอ้ ของกินเขาเยอะมากอะ่ะ นี่ให้ดูบรรยากาศขนมปังปิ้ง ชาไทย อันนี้อะไรอ่ะ ปลาเผา อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คอเป็ด ร้านซูชิก็มีนี่ ร้านใหญ่เลย เห็นไหมซูชิ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นคล้ายๆคลองถมมั้ง เนี่ยเขาแบ่งโซนไปเลยเป็นเสื้อผ้าเห็นไหม ตรงนี้เป็นเสื้อผ้า แล้วก็มีสวนสนุก เดี๋ยวไปดูสวนสนุกด้านหลังป่ะ เขาเปิดเพลงด้วย ป่ะ สวนสนุกไม่แน่ใจว่าคิดเงินหรือเปล่า เนี่ย ไม่รู้คิดเงินหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจอ่ะ หรือว่าให้เล่นฟรีก็ไม่รู้ ให้ดูบรรยากาศนะครับเนี่ย แต่จะบอกว่าของกินเยอะมากยังไม่เปิดเต็มตัวนะ ก็คือเดือนหน้าผมจำวันไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่ เขาจะเปิดเต็มตัว หมูลวกจิ้มนี่ โอ้ ตลาดน่าเดินนะครับ สะอาดสะอ้าน เอะน้ำพริก อันนี้อะไรเนื้อวัวแดดเดียวต้มเครื่องใน
ทีเดียวบอกว่ากรรมนะไม่ใช่ไม่กรรมไม่ใช่ไม่กรรมใช่ไหม
แกงแกงแบบอาหารป่าก็มีนี่
เดี๋ยวที่บอกที่ตัว
ชาไข่มุกบุฟเฟ่ โอ้ กว้างขวางนะ เนี่ย ทางเขากว้างขวางนะครับก็ ถ้าคนคนแบบมาเดินเยอะก็คิดว่าไม่น่าเบียดกันมาก เขาจัดระบบดีนะ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นล็อก เป็นล็อกๆให้ขายของ เนี่ยให้ดูบรรยากาศ ผลไม้ ไส้กรอกอีสาน มีกล้วยทอดขนมไข่นกกระทาขนมไข่เต่า ผักสดก็มี อันนี้ปลาทู ป๊อปคอร์น
คนละ
ลูกชิ้นปิ้งบาร์บีคิว เนี่ย หมูทอด โอ้ ร้านค้าเยอะมากร้านค้าเยอะพอสมควรเลยล่ะ
นี่ไส้ย่างบอกเลยนะ
โจ๊กหมู
ไส้ย่างที่ละมุนลิ้นมาก
สเลอร์ปี้ก็มีนี่
แล้วก็ กรรมวิธีการทานของทุเรียนเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับนะ ไส้นุ่มนะครับ
กุยช่ายกระเพาะปลา
ย่างใหม่ๆเลยนะครับ
ของทอดต่างๆ
จิ้มเลยถ่านน้ำจิ้มกระทะเดือดนะโอ้โห
อันนี้ไส้อั่ว
คู่กับข้าวเหนียวสักหน่อยแล้วก็
ข้าวราดแกง
นิดนะ
ข้าวเหนียวมะม่วง หมูอบชิ้นละสิบบาท ของเล่นเขาก็มี เนี่ยที่จอดรถกว้างขวางมากนะ
ของสโลมไทยนะครับออกบูธจำหน่าย
เนี่ย
หมูย่างน้ำตกน้ำจิ้ม
บรรยากาศเนี่ยเห็นไหม
แจ่วปลาร้านะครับ ออกบูธมาทั่วประเทศครับ
ผมให้ดูบรรยากาศ นี้หมูย่างน้ำตก
ปรากฏ ดังจาก TikTok แล้วก็วาไรตี้ทางโซเชียลต่างๆมากมาย
ถังขยะเขาก็มีเนี่ย
เป็นดาวเด่นใน TikTok ด้วยนะ
โต๊ะอาหารสดก็มีไว้ไก่สด
เดี๋ยว TikTok อยู่ตรงนี้จำหน่ายอยู่ตรงนี้นะครับแวะกันมาซื้อให้ได้นะครับ
ไก่สด อาหารสดเขาจะไว้รอบนอกเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันนี้ปลาทูสด เศษถังขยะเขามีเรื่อยๆนะด้านนอก อันนี้อะไรอันนี้ต้มแซ่บ เดี๋ยวผมจะซื้อไปสักอย่างสองอย่างดู ว่ามีอะไรน่ากินบ้าง ผักสดต่างๆ เนี่ย อันนี้อะไรไส้กรอกอีสาน เนี่ยเห็นป่ะเป็นล็อกๆ
เอาแค่เดียวมีนะ
น้ำมะพร้าวปั่นนมสด
เอาให้
ข้าวไข่เจียว นี่ ข้าวไข่เจียวเครื่องเขาเยอะนะไก่ทอดหาดใหญ่ เนี่ย ไก่ทอดให้คนมาเรื่อยๆนะ นี่ประมาณหกโมงนะครับคนทยอยมานะ ผมว่าโอเคนะตลาดนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาเปิดเต็มตัวผมว่าคนน่าจะเยอะกว่านี้ ร้านค้าก็น่าจะเยอะกว่านี้นะ กะเพราพริกสดยี่สิบห้า
เอาที่ห้าบาทเลยครับไรน้ำมันเลยครับ
นี่ไส้กรอกไส้อั่ว ลูกชิ้น ปลาท่องโกก็มีลอดช่องสิงคโปร์ เฮ้ยผมต้องหาน้ำกินแล้ว
เอาพุ่งนายกันเลย
เอาแก้วหนึ่งครับป้า ลูกชิ้นลูกชิ้น ปลาเผา
ต้มมาม่าเนี่ยไปเที่ยวเรื่องนี้
เนี่ยให้ดูเรื่อยๆ ขนมเค้กเมื่อกี้เราผ่านมาแล้ว ทอดมันกุ้ง ดูโซนด้านหลังโซนด้านหลังคนจะน้อยหน่อย ยำไก่ซีดบาร์บีคิว นี่ด้านหลังคนจะเงียบๆเนื้อย่างโคขุน ร้านเคฟ
กล้อง
ตรงนี้เขาก็จะเป็นร้านอาหารนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปมาเปิดแล้วเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมตรงเนี้ย มีก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปมาเปิดแล้ว ตรงนี้ก็มีห้องน้ำนะเนี่ย นี่เขาขายอะไรอ่ะ มีที่ให้นั่งเนี่ยรอบๆนี้ด้วย เห็นไหม คอหมูย่างฮอลแลนด์เนี่ย โอ้ ใหญ่มาก โดยรวมก็ประมาณนี้นะ เมื่อกี้ผมถามร้านน้ำเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีตลาดเช้าด้วยนะ ก็เนี่ยใครอยู่แถว สมุทรสาครเอกชัยบางบอนผมว่าก็ มาได้นะไม่ไกลเท่าไหร่นะตรงมาอย่างเดียวเลยนะครับวิ่งถนนเอกชัยนะ ลงสะพานมาก็น่าจะไปกับรถหน่อยนึงอะ ก็ได้เลย ขนมครกก็มีเนี่ย น้ำพริกก็ประมาณนี้นะครับให้ดูคร่าวๆ ไว้เดี๋ยวผมจะแวะมาถ่ายอีกเพราะว่าเขายังเปิดไม่เต็มที่
ได้เลยนะครับ
ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ของที่ของเรา รูปแบบของ ร้อน